สวัสดียามเช้าครับ อากาศกำลังดีครับ ขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสวนรุกขชาติ เขาฉกรรจ์นะครับ จังหวัดสระแก้ว ผมใช้เส้นทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ออกจากจังหวัดจันทบุรี มุ่งหน้าสู่โป่งน้ำร้อน แล้วก็จังหวัดสระแก้ว เป็นลำดับต่อไปครับ การเดินทางสะดวกนะครับ ผ่านทิวเขา สวนผลไม้บ้าง ก็ช่วงแรกก็จะผ่านเขาเกลือครับ วิวดีครับ อากาศดี ขับไปเรื่อยๆ ก็ระยะทางจากต้นทางจันทบุรี ไปถึงสวนรุกขชาติเขาฉกรรจ์ ที่จังหวัดสระแก้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรครับ ถ้าขับชิวๆไปเรื่อยๆ ก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆครับ ร้อยสามสิบกว่ากิโลก็โอเคอยู่ครับ อากาศกำลังดี มองซ้ายมองขวาไปเรื่อยครับ ช่วงช่องเขาเกลือก็จะมีด่านทหารครับ นี่ครับข้างหน้านะครับ ก็จะมีด่านทหารคอยตรวจตราความเรียบร้อยตามปกติครับ ขนาบข้างฝั่งขวาของเราครับ ก็จะเป็นชายแดนไทยกัมพูชานะครับ จังหวัดจันทบุรีครับ มาถึงตรงนี้ถ้ามาแต่เช้าตรู่ก็อาจจะได้อยู่กับบรรยากาศหมอกด้วยนะครับ มีหมอกปกคลุมบนเขาเกลือเนี่ยนะครับ สวยดีนะครับใครไปผ่านมาแถวนี้ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ก็เป็นโค้งตามเขาต่างๆนะครับจำได้ว่าเมื่อสองปีที่แล้วขับลำบากมากครับ อันนี้ทางทำเสร็จใหม่แล้ว ขับโอเคขึ้นเลยครับ ตอนนี้ผมก็เข้าสู่เขตอำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ แล้วก็สถานีต่อไปจังหวัดสระแก้วครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแล้วจ้าสวนรุกขชาติเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็จะมีวัดอยู่ข้างในด้วยครับ มีร้านค้า มีลิงครับ ฝูงลิงครับ มองๆไปเผินๆ เหมือนไม่ค่อยเห็นครับ แต่ว่าลิงจะอยู่ตามซอกตึกเขาต่างๆครับ เดินเพ่นพ่านก็มีครับ กัดกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบนด้วยครับ อยู่ทั่วบริเวณเลยครับ ลิงไม่ดุครับ แต่อาจจะมึนๆนิดนึงครับนี่ก็ทนขึ้นบันไดหน่อยนะครับ ลิงก็จะอยู่ระหว่างข้างทางบันไดซ้ายขวาเนี่ยนะครับ นะปีนป่ายกัน ส่วนบันไดกี่ขั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ ผมก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับระหว่างทางที่ขึ้นบันไดนี่ก็คอยสังเกตลิงให้ดีนะครับ เก็บสัมภาระให้ดีนะครับ น้ำดื่มขนมอะไรอย่างเงี้ย เพราะลิงมันจ้องจะฉกตลอดครับ อ้าวหวัดดีพ่อหนุ่มน้อย นายใช้เจลใส่ผมยี่ห้ออะไรเนี่ย ก็เท่าที่สังเกตก็มีนักท่องเที่ยว มีประเทศเพื่อนบ้านแล้วนะครับ กัมพูชาแล้วก็ชาวต่างชาติฝั่งยุโรปนะครับ มาถึงตรงมุมนี้อากาศดีนะครับ เย็นสบายดีครับ ลมโกรกครับเนี่ยครับ พอมาครึ่งทางนี่ก็จะเริ่มเป็นบันไดที่เป็นไม้นะครับ ก็เดินด้วยความระมัดระวังกันหน่อยครับ นั่นนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นลำบากหน่อยครับ แต่ก็ขึ้นได้ครับ แต่ลิงเขามึนครับ เขาไม่หลบครับ เราต้องหลบเอง แต่มันไม่กัดหรอกครับ เพราะว่าผมยังไม่โดนกัดครับ <laughs> เห็นลิงแล้วเหมือนจะกลับบ้านเลยเนาะ <laughs> เดินขึ้นบันไดอีกนิดครับ ก็จะถึงจุดสุดท้ายแล้วครับ ตรงนั้นแหละครับ จุดชมวิวเลยครับ ถึงตรงนี้ฝูงลิงจะเยอะหน่อยนะครับ เดินขึ้นไปก็เสียวไปครับ เราไม่รู้มันคิดอะไรอยู่ <laughs> เนี่ยครับ วิวดีครับ จะมีลิงเกาะตาม ผาตาม แง่งหินต่างๆนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ตรงปลายทางจุดชมวิวตรงนี้หินจะลื่นนะครับ เวลาเดินก็ระวังหน่อยนะครับ
มันจะไปยังไงเนี่ย หึ
นายใช่ไหมนี่แหละเจ้าถิ่นนะฮะ
ยิ่งบังอย่างเงี้ย เอาละเอาละจะไปยังไงฮะ
นายใช่ไหมที่เป็นเจ้าถิ่นฮะ
ไม่ไปไหมเนี่ย
มีน้องๆเด็กน้อยสามคนนะครับ พยายามจะขึ้นมาแต่กลัวลิงอยู่ครับ
ลงมาเร็ว
ส่วนผมก็ยังไม่กล้าลง ไม่รู้มันคิดอะไรอยู่ ไอ้ลิงเจ้าถิ่นนี่มันน่านะ
ไม่หลบไม่หลบเว้ย
นั่นแหละแล้วก็นับไป <laughs> ผมลงมาได้แล้วนะ เดี๋ยวจะพาเด็กน้อยสามคนนี่แหละ <laughs>
<laughs>